โอ้นี่ฮะท่านนายอำเภอ สุดเขตปราณบุรีนะฮะท่านนายอำเภอปราณบุรีพร้อมปลัดอำเภอ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอสต่างๆนะฮะก็ มาร่วมส่งแค่นี้นะฮะ ยกสองมือเลยครับประเคนของพระยกสองมือเลยครับแตะไว้วางไว้ครับวางไว้เลยครับสาธุ แดดเริ่มมาแล้วนะฮะตอนนี้วิตามินดีเต็มๆเลย สาธุฮะ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะขณะนี้เราอยู่กันบริเวณทางเข้า วนอุทยานปราณบุรีนะครับ ถนนหลวงหมายเลข 4ของประเทศไทย หรือว่าถนนเพชรเกษม โอ้โห มองไว้นี่สุดลูกหูลูกตาเลยนะฮะเอ้า ก็เป็นมิติใหม่แห่งศาสนาพุทธนะฮะที่ ความเลื่อมใสศรัทธาเนี่ยหลั่งไหลกันมาริมถนนนั่งกันอยู่ไม่มีที่ว่างเลยนะครับ สำหรับในเส้นทางช่วยประชาสัมพันธ์กันสักนิดหนึ่งนะฮะอย่านำปัจจัยมาถวาย ปัจจัยไม่ต้องมาถวายท่านนะฮะท่านไม่ได้รับปัจจัยนะครับ บางคนบอกทำไมต้องถวายน้ำเอ้าก็ไม่รู้เขาถวายกันจะห้ามยังไงล่ะก็ไม่ได้บอกนี่ว่าต้องเอาอะไรมาถวายไม่มีอะไรถวายก็ได้นะฮะ โอ้นี่ฮะท่านนายอำเภอ สุดเขตปราณบุรีนะฮะท่านนายอำเภอปราณบุรีพร้อมปลัดอำเภอ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอสต่างๆนะฮะก็ มาร่วมส่งแค่นี้นะฮะ ฮัลโหลว่า ไลฟ์สดอยู่ ไม่ละ ได้ส่งมา ส่งมาส่งแล้วดึงไปด้วยดึงเข้าไปก่อนดึงไปเป็นผู้ดูแลก่อน เสร็จแล้วก็ส่งมา นี่เข้าสู่เขตอำเภอ หัวหินแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็สุดเขตปราณบุรีแล้ว ขณะนี้หลวงตาบุญชื่น เดินธุดงค์เข้าเขตอำเภอหัวหินแล้ว นะครับ ยกเลยครับยกสองมือเลย อยู่กันนะตอนนี้บริเวณด้านหน้าร้าน ก๋วยเตี๋ยวนำบุญนะครับ ก๋วยเตี๋ยวน้าบุญแม่อ่านผิด นะฮะ ร้านก๋วยเตี๋ยวน้าบุญนะฮะ อ๋อเป็นรายชื่อไม่เป็นไรอนุโมทนาสาธุด้วยเห็นขาวๆตกใจ ใส่หน้ากากด้วยครับผม <laughs> ใส่ สั่งพระซะด้วยแม่ มาสั่งพระไม่ได้นะฮะเป็นบาปเป็นกรรมนะครับแม่ ไม่ได้เลยนะฮะอ้าวพนมมือครับคุณแม่สาธุฮะ อนุโมทนาบุญเลยฮะ เข้าเขตหัวหินแล้วนะฮะพี่น้องครับ แม่ชาวหัวหินนี่ติดต่อกับปราณบุรีนี่นั่งรอกันสุดลูกหูลูกตาเลย นะฮะ โอ้โหนี่ฮะนั่งรอกราบเลยนะครับไม่ต้องกราบท่านนะครับนั่งท่านจะได้ไม่ต้องก้มนะพนมมือเลยนะนั่งยืดอกเลยฮะรับพรเงยหน้ารับพรเลยนะครับ เงยหน้ารับพรท่านเลยไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มมาสาธุครับไม่ต้องก้ม สวัสดีทุกท่านนะฮะแหมนี่เป็นภาพบรรยากาศแบบนี้นี่ หลังจากที่ท่านเดินจากโพนสวรรค์ไปเชียงรายแล้วก็กลับมาโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมรอบที่แล้ว นะครับรอบนี้มาจากภูเก็ตกับนครพนม บรรยากาศก็เหมือนเดิมนะฮะชาวพุทธนี่อบอุ่นที่สุดเลย โหนั่งคอยกันตลอดเลยนะฮะสุดลูกหูลูกตาเลย นะฮะนี่บรรยากาศนะฮะเช้าวันนี้ อ่ะยกน้ำนะครับยกเทิร์นข้างล่างเลยเอาเทิร์นกันข้างล่างยกเทิร์นกันเลยนั่นแหละสาธุ นี่ฮะ โอ้โห โอ้โหคุณแม่เนี่ยนั่งรอนะฮะอ้าวยกเลยครับยกได้ยกนะครับสาธุเอากระเป๋าตังค์ออกครับเอากระเป๋าตังค์ออกก่อนกระเป๋าตังค์ออกก่อนครับ ขอบคุณมากนะครับ ยกได้กระเป๋ามีอะไรเนี่ยผ้าเหรอหรือว่าไง ก็อีกประมาณ500 เมตรจะถึงปั๊มน้ำมันปตท.หัวหินนะใช่ไหมครับปตท.หัวหินนะครับ ชาวบ้านก็จะเรียกว่าปตท.หัวหินนะฮะหรือว่าปั๊มปตท.นั่นเอง นี่ตอนนี้อยู่นะฮะ ซอยหัวหิน156แล้ว ปากซอยหัวหิน156นี่ดูป้ายซะก่อนอีก500 เมตรก็ถึงปั๊มปตท.หลายคนก็โทรถามกันนะฮะ จะได้ไม่ต้องถามนะฮะดูไลฟ์สดก่อน โอ้โหคนโทรมากันเต็มเลยนะฮะผมปิดเสียงไว้ ไลฟ์สดอยู่ก็ปิดเสียงไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเปิดเสียงแล้วก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเผื่อใครจะมาโทรถามเส้นทาง นะฮะ ขอประทานอภัยด้วยโทรมาไม่ได้รับสายฮะปิดเสียงไว้ตั้งแต่ตอนที่ไลฟ์สดในตอนตักบาตรนะฮะใส่บาตรตอนเช้า เปิดเสียงแล้วนะฮะนี่โอ้โห มา4 ชั้นเลยนะฮะ อ้าวสาธุด้วยฮะอนุโมทนาบุญด้วย หลายคนก็บอกเอ๊ะฉันจะไหว้ฉันจะถ่ายรูปทำไมต้องให้ฉันยกของประเคนของพระต้องสองมือนะฮะ ยกสองมือท่านจะได้บุญบางคนก็หยิบของ วางไว้กับพื้นแล้วก็จับโทรศัพท์มาถ่ายบุญก็ไม่ได้ได้แต่รูป นะฮะอยากได้บุญต้องยกประเคนสองมือตั้งจิตอธิษฐานดีๆ บางคนก็วางของไม่ประเคนเลย นะฮะท่านก็ต้องมารอเสียเวลานะครับท่านก็เมตตามากนะฮะท่านก็รอให้วางโทรศัพท์ซะก่อนแหมมันก็เป็นการช้านะฮะ นั่งไม่ได้ยืนเลยครับไม่เป็นไรครับสาธุฮะ เข้าไป สาธุโอ้ เด็กน้อย นี่ฮะ วันนี้อากาศดีจริงๆนะฮะร่มรื่นร่มเย็นเลย โอ้โหนะฮะอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ สาธุครับ ฮัลโหล ฮัลโหล อยู่ไหนครับ ขอความอนุเคราะห์เอาเข่งมาส่งให้ได้ ไม่ใช่เข่งพูดผิดรถเข็นนะ4 คันน่ะ อยู่ข้างหน้าศาลาตรงที่สวิจอดรถอยู่นั้นน่ะ ขอบคุณครับ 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 สวัสดีนะฮะทุกท่านฮะมา840 คนแล้วนะครับชื่นใจมาหน่อย นะฮะตั้งแต่ไลฟ์สดภาคใต้มานี่ยังไม่ทันถึงพันเลยนะฮะ838 คนแล้วนะฮะ แหมชื่นใจนะฮะมีกำลังใจเดินหน่อย นะครับนี่นำเสนอกันฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีผู้สนับสนุนด้วยนะฮะแล้วก็ไม่มีค่าโฆษณาใดๆเนื่องจากว่าเราไม่ได้สร้างรายได้ เรานำเสนอกันฟรีๆนะฮะ